สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับเหนือจินตนาการ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเรารู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของโลกเลย หรือรู้สึกว่า คิดถึงบ้านที่ใดที่หนึ่ง สำหรับชาว Starseed หรือบางคนอาจจะเป็นชาวเพลเดียนที่มีภารกิจ แต่ว่าจะต้องกลับลงมาเกิดบนโลกใบนี้ ปัญหาเหล่าหนึ่งของ Starseed หรือชาวต่างดาวที่ลงมาเกิด มักจะส่งผลกระทบกับจักระที่1หรือว่ารู้จักระของเราค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับโลก หรือมาอยู่ในกายเนื้อที่มีความถี่ที่มันแน่นหรือหนากว่าในมิติที่ เราเคยอยู่ลงมานะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่ได้เชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์ 100% การ grounding เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เหล่า Starseed สามารถใช้ชีวิต หรือว่ามีจิตวิญญาณมาอยู่บนกายเนื้อได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ การ grounding จริงๆแล้วสามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเดินบนพื้นหญ้า ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ หรือรับประทานผักผลไม้ที่มีหัวนะคะ และในคลิปนี้เสียงนำสมาธินี้ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อทำให้ชาว Starseed ทั้งหลาย เหล่าเพเดียนทั้งหลาย ได้กลับมาเชื่อมต่ออย่างแท้จริงค่ะ เราก็เลยนำเสียงกลอง ซึ่งเป็นเสียงจังหวะเดียวกันกับการเต้นของหัวใจของโลก ของ Mother Earth เป็นเสียงของธาตุดินที่หนัก แน่น นอกจากนี้นะคะ เรายังนำคลื่นความถี่ที่เป็นจักระล่าง ซึ่งเป็นจักระที่2และจักระที่3และทั้ง3จักระนี้เชื่อมโยงกันได้ดีขึ้นนะคะ หากคุณต้องการกลับมาทำสมาธิ คุณสามารถอ่านคำอธิบายด้านล่าง และกลับมาทำสมาธิใหม่ได้ทันทีค่ะ หากเป็นไปได้ เราแนะนำให้ใส่หูฟัง เพื่อที่จะได้ยินเสียงดนตรีแบ็กกราวด์นี้ได้อย่างชัดเจนขึ้นนะคะ หาที่ที่สงบ จะนั่งหรือนอนก็ได้ค่ะ แต่หากไม่มีหูฟังไม่เป็นไรนะคะ เพราะในทางพลังงานแล้ว ไม่มีกาลเวลา และจิตของเราหรือโซลของเรา มีความสามารถ ที่จะรับรู้คลื่นความถี่ต่างๆได้ค่ะ เพียงแต่ว่าสำหรับผู้เริ่มต้น การใส่หูฟังจะทำให้คุณสามารถ มีสมาธิจดจ่อได้มากขึ้น ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณ หาที่นั่งที่สะดวก ที่สบาย เราจะให้คุณสแกนร่างกายด้วยตัวเอง และพาออกจากสมาธินะคะ หากคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณหาที่นั่งหรือที่นอนที่สะดวกที่ไม่มีใครรบกวน เตรียมพร้อมสำหรับการทำสมาธิ สูดลมหายใจเข้า ปล่อยลมหายใจออก อยู่กับปัจจุบัน รับรู้ลมหายใจ หรือรับรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย จากนั้นขอให้คุณค่อยๆผ่อนคลายร่างกายของตนเอง ในส่วนต่างๆ ตั้งแต่ศีรษะ ไล่ลงมาจรดปลายเท้า อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางอดีต ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ณ ตอนนี้ คุณมีร่างกาย และจิตวิญญาณ ที่อยู่บนโลกนี้ อยู่กับปัจจุบัน รับรู้ อยู่กับเสียงนี้ เป็นผู้ดู ผู้ฟัง และอยู่กับเสียงนำสมาธินี้ หากคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณอยู่ที่ลมหายใจ รับรู้ลมหายใจเข้าและออก รับรู้มือ ขยับนิ้วมือ รับรู้ฝ่าเท้า ขยับนิ้วเท้าเบาๆ รับรู้ที่เปลือกตา เมื่อคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากคุณทำสมาธินี้แล้วชื่นชอบ คุณสามารถกลับมาทำได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เราอยากเชิญชวนให้คุณช่วยคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือกดไลค์กดแชร์ เพราะคุณอาจจะเป็นหนึ่งใน Starseed ที่ปลุก Starseed คนอื่นๆ ให้กลับมานะคะ หรือคุณเองอาจจะเป็นชาวเพลเดียน ที่จะแบ่งปันวิธีการที่เรารับรู้กันอยู่แล้ว ให้เพื่อนๆชาวเพลเดียนคนอื่นๆ ได้กลับมา grounding และทำภารกิจบนโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์ขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป เหนือจินตนาการ